วันนี้ก็มาลองเปรียบเทียบระหว่าง Infinix Smart แปด แล้วก็ Tecno Spark Go สองพันยี่สิบสี่ ถามว่าซื้อรุ่นไหนดีจริงๆแล้วมันเป็นค่ายเดียวกัน เท่าที่ผมเข้าไปดูข้อมูลมา แต่ว่าต่างกันในเรื่องของดีไซน์บางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อย่างดีไซน์ด้านหลังนะครับ นี่เลยก็จะเห็นความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย การไล่เฉดสีสวยมากนะครับ ดีไซน์ด้านหลัง ด้านบนถ้าเป็น Tecno เนี่ยจะเป็นลำโพงคู่นะครับ ถ้าเป็น Infinix Smart แปด เนี่ย จะเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ด้านล่างก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับผม เสียงดีอยู่นะในระดับหนึ่งเลย นี่ดีไซน์รูปทรง ทั้งสองรุ่นนะครับ จะเป็นหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ แต่ว่า Tecno Spark Go เนี่ยผมจะได้มาเป็นรุ่น แรม สี่ ส่วน Infinix Smart แปด ผมจะได้มาเป็นรุ่น แรม สาม นะครับ ซึ่งเพิ่มเงินแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ไปเอา Tecno ดีกว่า ส่วนตัวผมนะ เพราะว่ามันจะได้รุ่น แรม สี่ นะครับ แต่ถ้าเป็น อ่า Infinix Smart แปด เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย เลย ราคาปกตินะครับผม ดีไซน์รูปทรงหรือไอคอนต่างๆ ก็แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่เหมือนสีหรือไอคอนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น Tecno เนี่ยก็จะเป็น HiOS สิบสาม นะครับ ถ้าเป็น Infinix ก็จะเป็น เอ็กซ์ โอ เอส สิบสาม นะครับผม แรม สาม กับ แรม สี่ นะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นของค่าย Unisoc T หกศูนย์หก นะครับ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ หน้าจอกล้องเจาะรูตรงกลางนะครับผม เรียกว่าเป็นรุ่นที่ทันสมัยละกันทุกคน คือมือเทียบเท่ากับดีไซน์รูปทรงอ่ะเทียบเท่ากับมือถือราคาแบบ สี่ห้าพัน บาท หรือ หลักหมื่นเก้าร้อยเลยนะครับ กล้องเจาะรูตรงกลางเนี่ยนะครับ แล้วก็ขอบมันค่อนข้างไร้ขอบสวยดี เดี๋ยววันนี้มาลองเทียบ speed test นะครับผม เดี๋ยวผมลดแสงลงประมาณนี้นะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเทียบ speed ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของความไวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า Tecno เนี่ยผมหาได้มาเป็นรุ่นแรมสี่นะครับ แต่ถ้าเป็น Infinix มันจะเป็นรุ่นแรมสามทุกคน ถ้าพูดถึงว่าใครที่ไม่ได้เกี่ยงเรื่องแบรนด์หรือยี่ห้อนะครับ จริงๆมันก็เป็นค่ายเดียวกันผลิตแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าข้อดีคือ Tecno มันจะได้ลำโพงคู่ แล้วก็แรมแรมสี่แต่อยู่ในราคา สองพันห้าร้อย ถ้าเป็น Infinix อ่าตอนนี้ โดนร้านเขาปั่นราคาแล้วน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน กว่าบาทเลยนะครับราคาปกติถ้าไปซื้อในมาบุญครองชั้นสี่ร้านที่ผมซื้อมาก็จะราคาถูกหน่อยทุกคน ร้านอวกาศเลยนะครับแต่ไม่ใช่ชื่อร้านอวกาศนะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ search ใน Google ได้เลยนี่นะครับผม ความไวนะครับอย่างเปิดเครื่องเนี้ยก็ Tecno ก็จะเปิดเครื่องได้ไวกว่านะครับผมอย่างที่บอกเลยนะครับ แล้วก็ Tecno มันเพิ่งซื้อมาวันสองวันเองนะครับถ้าเป็น Infinix มันซื้อมาประมาณเกือบเดือนนึงแล้วอ่ะทุกคนมันมี cache มีข้อมูลค่อนข้างเยอะกว่า นี่บางแอปบางเกมนะครับถึงแม้มันถึงแม้ Tecno จะเป็นแรมสี่ก็จริงนะแต่ว่า Infinix ผมขยายแรมแล้วก็มันทำงาน ได้ไวเทียบเท่ากันต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับนี่ยังโหลดฟีดโหลดข้อมูลเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ถ้าจะไม่ได้ต่างกันมากเลยนี่ขนาดแรมสามนะทุกคนถ้าเกิดว่า Infinix มันเป็นแรมสี่ผมว่าอาจจะไวกว่าหรือเทียบเท่ากันก็ได้ ซึ่งบอกเลยว่าสองรุ่นนี้นะครับเรียกว่าคุ้มๆทั้งสองรุ่นเลยนะครับแต่ว่า Infinix อาจจะได้อะแดปเตอร์มาส่วน Tecno จะไม่ได้อะแดปเตอร์หรือหัวชาร์จมานะครับ แต่ว่าจะได้ลำโพงคู่มานะครับผมแล้วก็ราคาถูกกว่านะครับถ้าเป็นรุ่นแรมสามก็ประมาณ สองพันสองร้อย แต่ถ้าเป็น Infinix ก็ราคาเดียวกันรุ่นแรมสามนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแรมสี่อ่ะ Tecno Spark Go เนี่ยจะถูกกว่านะครับ สองพันห้าร้อย เองในร้านที่ผมซื้อมานะแต่ถ้าเป็น Infinix ก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เลย ทั้งสองรุ่นก็เป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็คุ้มค่าต่อราคานะครับ เอามาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงก็ถือว่าคุ้มค่าดี วันนี้ก็มาลองเปรียบเทียบกันคร่าวๆเลย สวัสดีครับ